สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาวๆ คนไหนที่กำลังหนักอกหนักใจมีปัญหาเรื่องของผิวหน้านะคะ ทั้งผิวหน้ามีริ้วรอย มีสิวไม่กระจ่างใสและรูขุมขนกว้าง ฟังทางนี้เลยนะคะ วันนี้นุชมีตัวช่วยดีๆ จากผลิตภัณฑ์ Beauty Sense มาแนะนำค่ะ และตัวช่วยที่นุชพูดถึงนะคะ อยู่ทางด้านหน้าแล้วค่ะ กับผลิตภัณฑ์จาก Beauty Sense นั่นเองค่ะ วันนี้นำตัวทั้ง Beauty Sense Sleeping Mask นะคะ ทั้ง สอง ขนาดเลยนี่ แล้วก็ตัว Brightening Soap ค่ะ จาก Beauty Sense เหมือนกันมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับตัว Sleeping Mask นะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลย เพราะว่ามีสารสกัดจาก Allantoin Lipomoist Mandarin Clear บี สิบ จากบีทรูทและวิตามิน บี สาม ค่ะ ที่เน้นในเรื่องของการบำรุงฟื้นฟูซ่อมแซมผิว ในขณะที่เราหลับนั่นเองนะคะทำให้ผิวเนี่ยเต่งตึงกระชับ ลดเลือนริ้วรอยทำให้ดูริ้วรอยดูตื้นขึ้นและกระจ่างใสมากเลยทีเดียวค่ะ และนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังช่วยลดในเรื่องของสิวต่างๆ ได้เป็นอย่างดี อย่างที่เวลาวันไหนที่นุชแต่งหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีสิวขึ้นจากเครื่องสำอางได้นะคะ พอมาสก์ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยตื่นเช้ามาสิวยุบเลยค่ะสำหรับผิวหน้าที่มีปัญหารูขุมขนกว้างหรือว่าผิวบอบบางนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เลย เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยภายใน สอง อาทิตย์คุณรู้สึกอย่างแน่นอนค่ะว่ารูขุมขนเล็กลงและใบหน้ากระจ่างใสจริงๆค่ะ แล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นมาฝากกันด้วยนะคะ กับโปรโกงอายุลดริ้วรอย ล็อกหน้าเด็กแบบนี้ค่ะ นี่เลยจับคู่กันแบบนี้นะคะ กับตัว Beauty Sense Sleeping Mask และ Brightening Soap ค่ะ สองตัวนี้ก็จัดโปรให้เลยในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ความคุ้มนี้ยังไม่หมดนะคะ เพราะถ้าหากว่าคุณอยากจะซื้อเยอะยิ่งคุ้มเลยค่ะ กับโปรซื้อ สอง แถม สอง นะคะ ก็จะได้เป็น Beauty Sense Sleeping Mask สอง ชิ้น แล้วก็ได้ Brightening Soap อีก สอง ก้อนนั่นเองจ้า ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อยากสวยหน้าเด็กต้องผลิตภัณฑ์จาก Beauty Sense เท่านั้นนะคะ